มาแล้วนะคะ บ้านเพื่อนนะคะ วันนี้มาทานอาหารเย็นแล้วก็หิ้วตะกร้าของเรามาค่ะ มาดูกันว่าตะกร้าอาหารมีอะไรบ้างนะ มาทั้งชุด มาทั้งชุดทำครัวเพราะเดี๋ยวจะต้องมามาทำสเต็กนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ น้ำจิ้ม <laughs> น้ำจิ้มไก่นะคะ ยี่ห้อไหนเอ่ย พี่บุ้งชอบใช้ยี่ห้อนี้นะแม่พลอยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะ cook อะไรบ้างนะคะโอเคขออนุญาตลงจากรถก่อนนะ <laughs> นะคะ มาบ้านเพื่อนนะคะ แล้วก็ กำลังจะ ไปทำสเต็กนะคะ วันนี้เมนูมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ตอนนี้ระหว่างที่ดูเขา เดี๋ยวระหว่างที่เราทอดกุ้งเราก็ดูทำเขาทำราดหน้านะคะ น้อง วันนี้จะเป็นราดหน้าครัวคุณหน่อยนะคะ สูตรครัวคุณหน่อยจะต้องเป็นน้ำมันกากหมูนะคะใช้น้ำมันหมูนะคะเพราะยุคนี้เห็นเขาบอกว่าน้ำมันหมูนี่มีประโยชน์นะคะ แล้วทานแล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะคะ นะคะ นี่ก็มีกระเทียมกับน้ำมันกากหมูนะคะกำลังจะเริ่มต้นทำราดหน้านะคะ ส่วนเตาของฉันฝั่งนี้ก็กำลังทำกุ้งทอดนะคะ อือฮึ คือปกติเวลาที่ที่ต่างประเทศนี่เวลาเขาทำอาหารเขาก็จะมี appetizer ก่อนนะคะเขาจะเป็นของกินเล่นเออเขาต้องผัดเต้าเจี้ยวนะคะนี่สูตรแต้จิ๋วหรือสูตรอะไรนะคะทำไมเธอต้องสูตรแต้จิ๋วอะไรก็แต้จิ๋วเธอไม่ใช่คนจีน
ต้องหาเต้าเจี้ยวมีน้อย อ้าวแหมแฟนเป็นคนจีนยายคนจีน
อ้างอะไรก็อ้างแต้จิ๋วหมดเลยนะ
จีนผสมลาว
ถ้าจีนผสมลาว <laughs> แต่หน้าเหมือนคนใต้ เออ เขาท่าเนาะ อันนี้นะคะ เวลาเขาทำน้องเขาทำราดหน้านะคะเขาจะต้องเอาบอกว่าเอาเต้าเจี้ยวไปคั่ว กับน้ำมันกระเทียมอะไรให้ก่อนนะคะ อันนี้ขั้นตอนนะคะ น้องเขาก็จัดการ เติมน้ำนะคะ น้ำใส่ซีอิ๊วหวานนะคะ sweet soy sauce หรือใส่ซีอิ๊วดำนั่นแหละคนไทยก็เรียกซีอิ๊วดำหวานนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ จริงๆราดหน้านี่เป็นเมนูไทยจีนง่าย ๆนะคะ อ่า นี่จุดนี้ใช้น้ำปลานะคะ น้ำปลาตาสามปูเป็นน้ำปลาที่อร่อยที่สุด นะคะ ราคาก็แพงที่สุดนะคะ อเมริกานิยมมากเลยนะคะ ยี่ห้อสามปูนะคะ นี่ นะคะตำส้มตำอร่อยค่ะนะคะ เดี๋ยวฉันจะต้องเดินไปดูหนุ่มๆเลยนะ
Slice of the I don't think that one's done. You don't think it was done? I don't know.
Yeah, a little bit more. When you cut, it gonna be like bloody come out.
Yeah, another two or three minutes.
Mm-hmm. Because my steak is prepared cold inside, so it's always pink inside.
Right. Oh, yeah.
Yeah.
Well, that's true because it wasn't. It was thought out. It had been done, but it, it was
Yeah, but if your room temperature steak, it's already done. It's gonna be overcooked, right?
I will say out here tells us nothing left, so it's charcoal.
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ว่าเอ่อใส่หมูหมักลงไปนะคะ หมูนี่หมักใส่อะไรบ้างคะ
ไข่ไข่สองใบแล้วก็น้ำมันหอย
ใส่แค่ไข่สองใบกับน้ำมันหอยนะคะ ก็จะได้ราดหน้าหมูหมักนุ่มๆนะคะจะสังเกตดูชิ้นหมูนะคะ เบิ่มเริ่มเพิ่มนะ
ใช่บ้านเขากินหมูชิ้นใหญ่ๆนะคะ
เขาไม่กินเขาไม่กินวิญญาณหมูนะคะรายนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะได้ใส่แป้งนะคะ
ได้แล้วค่ะพี่
อันนี้เมื่อใส่แป้งนะคะ ใส่แป้งเสร็จนะคะ ก็ใส่ผักนะ บอกปิดไฟก่อนไง อืม
ลืมลืม
ปิดไฟนะคะ แล้วถึงใส่ผักนะคะ
ชอบผัก
นะคะ โอเคแล้วเก็บไว้เถอะเก็บไว้เถอะเก็บไว้เถอะทำสองคน That's enough. That's enough. You can you you can just leave some for your คะน้าหมูกรอบ เพราะว่าสองคน
โอเคพริกไทยใส่เองนะคะ
นะคะหมูหมูอื้อหมูอื้อหมูอื้อ อะไรคะเนี่ย
คะน้าธรรมดา
ผัดคะน้าใส่หมูอย่างเผ็ดหืมกระทะน้อยใช่นะ นี่เป็นอาหาร <laughs> มื้อไหนคะ
เออรอบดึกรอบดึก
อาหารรอบดึกนะ
เราต้องกิน
นี่ถ้าแกอยู่เมืองไทยคือ
ต้องกินข้าวอย่างน้อยวันหนึ่งถ้าอยู่บ้านเราไม่ทำแล้วค่ะเดินไปหน้าปากซอย
ใช่ ถ้าอยู่เมืองไทย
แกงถุงละสี่สิบ
แล้วจะไม่กินทั้งวันเหรอเนี่ย
ถุงสี่สิบ
<laughs> มื้อดึกนี่เขาต้มรอบดึกได้เมืองไทยเนี่ย อือหือนี่ผัดคะน้าใส่หมูนะ โอ้โหแสบตามากเลยนะคะ เนี่ย นี่คะน้าผัดหมู เมืองไทยเขาขายทั่วไปนะคะน้าผัดหมูราดข้าวใส่พริก แกก็ใส่ไปให้หมดเลยสิคะน้าน่ะ
ไม่เอา
ฉันจะได้กินด้วย
มันกินอยู่เหรอ
บอกพี่กินด้วยมันใส่ไปสองเส้น ป๊าด